สวัสดีครับท่านสมาชิกแฟนเพจที่เคารพทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมตาลาเปาทานี้มาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลละ3คู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้นะฮะดูนี้คิดถึงจัดครับเอามาจากยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก3คู่เลยนะฮะเดี๋ยวคู่แรกไปที่เวลา 5 ทุ่ม 55 ทีไปดูเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กทีมจากรัสเซียนะฮะวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนคลับบรูชจาก ทางเบลเยียมนะฮะโดยเจอกันมาเกมล่าสุดคู่นี้ต้องย้อนไปถึงปี 2014 เสมอกัน1ประตูต่อ1นะครับไปดูกันที่ 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันครับเซนิตชนะ 3 เสมอ 2 ไม่แพ้ใครเลยนะครับล่าสุดเอาชนะโซชิมา 3 ประตูต่อ 1 ส่วนทางคลับบรูชเนี่ยชนะ 4 เสมอ 1 ไม่แพ้ใครเหมือนกันนะครับล่าสุดเสมอทางสตองดาเลียสมัน 1 ประตูต่อ 1 นะครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามในวันนี้ครับเซนิตในข้างหลังจะมีทางเดยันลอฟเรนครับตรงกลางจะมีทางวิมาบาริออสโดยหน้าเป้าจะเป็นทางกาเตมซูบากองหน้าทีมชาติรัสเซียนะครับส่วนทางคลับบรูชเนี่ยข้างหลังจะมีทางควินตันมาต้าครับตรงกลางใช้ลุดวอร์เมอร์โดยหน้าเป้าจะเป็นทางเครปัง ดีอาต้านะครับคือต้องบอกว่าเซนิตกำลังผลงานแจ่มนะฮะชนะมา 6 จาก 8 เกมหลังสุด แล้วก็คุณภาพนักเตะต้องบอกว่าพวกเขาเหนือกว่าทางคลับบรูชทีมเยือนอยู่พอสมควรนะฮะส่วนทางคลับบรูชเนี่ยแจ่มเหมือนกันครับแต่ยามไปเล่นเกมเยือนในรายการนี้เนี่ยออกมาดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับชนะได้แค่2จาก 17 เกม เพราะฉะนั้นเซนิตเล่นในบ้านแข็งแกร่งด้วยวันนี้ผมมองว่าคลับบรูชไม่น่าจะเอาอยู่ครับผมว่าเซนิตจะเปิดบ้านเอาชนะคลับบรูชไปไม่ยาก3ประตูต่อ1ครับคู่ที่2เรามาที่เยอรมันกันในเวลาตี 2ไปดูอาร์เบไลป์ซิกครับทีมจากเยอรมันนะฮะวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางอิสตันบูลบาซักเซฮีทีมจากอิสราเอลโดยคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับไปดูกันที่ 5 เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันครับไลป์ซิกเนี่ยชนะ 4 เสมอ 1 ครับล่าสุดเอาชนะเอาส์บุกมาในบุนเดสลีกา2ประตูต่อ0ส่วนทางอิสตันบูลเนี่ยชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ครับล่าสุดเอาชนะทรัฟซอนสปอร์มา2ประตูต่อ0ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับวันนี้ไลป์ซิกในข้างหลังจะมีทางลูคัสคอสเตอร์มันครับตรงกลางจะเป็นทางเอมิลฟอสเบิร์กโดยหน้าเป้าจะเป็นทางอเล็กซานเดอร์ซอลลอตครับส่วนทางอิสตันบูลเนี่ยจะมีทางมาตินสเกอร์เทลครับข้างหลังครับตรงกลางจะมีทางเอดินวิสกาโดยหน้าเป้าจะเป็นทางเดมบ้าบานะครับต้องบอกว่าไลป์ซิกกำลังร้อนแรงสุดๆนะครับกำลังเข้าฝักทั้งรุกทั้งรับต้องมาเจอกับทางอิสตันบูลที่ก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับไม่แพ้ใครมา 3 เกมติดๆแต่ต้องบอกว่าตอนนี้มาตรฐานลีกของอิสราเอลเนี่ยเป็นรองทางบุนเดสลีกาพอสมควรแล้วไลป์ซิกร้อนแรงด้วยเล่นในบ้านด้วยไม่น่าต้านไหวครับอิสตันบูลผมมองว่าไลป์ซิกจะเปิดบ้านเอาชนะอิสตันบูลไปสบายๆ2ประตูต่อ0ครับคู่ที่คู่สุดท้ายเนี่ยเรามาที่บิ๊กแมตช์เลยบิ๊กแมตช์หรือเปล่าไม่รู้นะฮะในเวลาตี 2ครับไปที่ฝรั่งเศสกันครับไปที่ปาร์คเดแฟรงค์ไปดูเปเช่ครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นยูไนเต็ดบุกเอาชนะ3ประตูต่อ1ครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมครับ เบเช่เนี่ยชนะมา 5 เกมรวดเลยหลังจากออกสตาร์ทไม่ค่อยดีในลีกนะฮะล่าสุดก็ชนะนิมส์มา 4 ประตูต่อ0ส่วนทางแมนยูเนี่ยชนะ 4 แพ้ 1 ครับล่าสุดกลับมาเล่นได้ดีนะเอาชนะนิวคาสเซิล4ประตูต่อ1ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามในวันนี้นะฮะเปเช่ข้างหลังจะมีทางมาคินยอสครับตรงกลางจะเป็นทางอันเดเอเรล่านักเตะเก่าของยูไนเต็ดนะครับโดยจะมีอังเคิลเดมาเรียนักเตะเก่ายูไนเต็ดเหมือนกันครับลงเหมือนกันแล้วก็มีเนย์ม่านะครับส่วนทางยูไนเต็ดเนี่ยข้างหลังจะมีทางอเล็กซ์เตเลสน่าจะลงสนามในวันนี้เลยนะฮะตรงกลางจะเป็นปอลป็อกบาโดยหน้าเป้าจะเป็นทางอองตรีมาร์เซียล กองหน้าชาวฝรั่งเศสเหมือนกันนะครับคือต้องบอกว่าเปแอสเชตัวอาจจะไม่ค่อยครบแต่ว่า 3 ประสานแดนหน้าน่ากลัวมากๆอย่างที่ผมบอกครับมากันครบเลย แม้ว่าจะไม่มีอิคาดี้แต่ยังมีเอ็มบัปเป้เนย์ม่าร์ดีมาเรียโอ้โหต้องมาเจอกับแมนยูที่แหมต้องบอกว่ายังเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายครับไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดและที่สำคัญคือพวกเขาวันนี้ขาดแฮร์รี่แม็กควายไปด้วยผมมองแล้วน่าจะสู้ได้ดีเลยฮะแมนยูแต่สุดท้ายไม่น่าจะต้านไหวครับผมมองว่าเปแอสเชน่าจะบดได้ด้วยการเปิดบ้านเอาชนะยูไนเต็ด2-1ครับสรุปตาลาเปาทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกนะครับเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กครับจะเปิดบ้านเอาชนะคลับบรูซ3-1ครับคู่ที่2ครับอาร์เบไลป์ซิกครับจะเปิดบ้านเอาชนะอิสตันบูลบาซักเซฮี2-0และคู่สุดท้ายครับปารีสแซงต์แชร์กแมงครับจะเปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดล้างแค้น2-1ครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับอยากจะอัปเดตร่วมสนุกอะไรกันในการแอดไลน์มาที่ line @rich-rich นะครับรับรองว่ามีอะไรคนได้อัปเดตสนุกกันทุกวันนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนครับสวัสดีครับ